ท่านทั้งหลาย คงไม่มีใครใช่ไหม ที่เกิดมาแล้วไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยเสียใจ ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยท้อแท้ในชีวิตมากมาย ท่านทั้งหลาย เราจงกลับมามองตนเองว่า สิ่งที่เราเจอในปัจจุบัน สิ่งที่เราเจอในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของคน คำด่าคำว่า คำดูถูก เหยียบย่ำต่างๆ ให้เราลองกลับมามองตนเองว่า เราเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า หลวงตาที่วัดมักจะบอกเสมอว่า ลูกเอ๋ย ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของคนเรา ชีวิตเราชีวิตเขาก็คงไม่ต่างกัน ลูกเอ๋ย จงเก็บคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นมาเป็นเกราะกำแพงป้องกันจิตใจตนเองในวันข้างหน้า เพื่อที่จะมีจิตมีใจที่มั่นคงเข้มแข็ง และไม่อ่อนไหวกับอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเรา ลูกเอ๋ย คนอื่นจะดูถูกเราเหยียบย่ำเราแค่ไหนขนาดไหนก็ตาม แต่เราอย่าดูถูกตนเองนะลูก